โอเคครับทุกคนเราก็อยู่ในเกม PES 2020 Mobile นะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าภาคหน้าจะเปลี่ยนเป็นเกม eFootball นะแล้วก็ Iconic Moment กับตำนานของเราเนี่ยจะกลายเป็นการ์ดรูปแบบใหม่นะครับก็เป็นการ์ด Legendary นะครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดขั้นสูงสุดแล้วนะของเกม eFootball นะณขณะที่เขาได้ทำการโปรโมทออกมานะครับทุกคนก็ส่วนตัวผมก็รู้สึก ก็โอเคนะครับทุกคนไม่ได้รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกดีอะไรนะครับก็ ผมก็จะเปิดแพ็คต่อไปนะครับเพราะว่าผมชอบ ไอการลุ้นที่มันจะแบบต้องสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าคลิปกันเลยดีกว่า ก็ ID หลักของผมนะครับมีครบเกือบทุกตัวแล้วสำหรับ2แพ็คไอคอนที่มาวันนี้นะครับขาดแค่ลิซ่าแบ็คพิงนะครับเฮ้ยไม่ใช่ลิซ่าลาซูนะครับทุกคนก็ผมก็ไม่ได้อยากทุ่มมากเพราะผมไม่ได้อยากได้นะวันนี้ผมก็เลยจะมาลองที่เขาบอกกันว่าID สมัครใหม่ใช่ไหมทุกคนมันจะออกง่ายโอเควันนี้ผมจะสมัคร ID ใหม่เรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะออกแล้วทุกคนมาดูกันว่า มันจะออกตอนที่ ID ที่เท่าไหร่นะครับผม มา ก็ แต่ว่าถ้าอยากเปิดนะผมอยากเปิดได้กาก้านะเพราะว่ามันเป็นตัวเพิ่งมาใหม่อะเนาะ แล้วผมเพิ่งเคยเปิดกาก้าได้แค่รอบเดียวเองนะส่วนไอ้บาเยิร์นมิวนิกก็ลูมินิเก้ใช่ไหมที่เป็นตัวหลักๆผมก็ เคยเปิดได้ลูมินิเก้มาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งนะก็ไม่ค่อยท้าทายสำหรับผม แต่ไหนๆแล้วก็เอาสักหน่อยปะ เปิดไอคอนบาเยิร์นมิวนิกก่อนทุกคนมา เรามาดูอัตราการออกกันนะครับ 30% นะบอลดำ มาลูมินิเก้โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย เปิดสวยเลยวันนี้ เปิดสวยตามเคยครับ ช่องเรา ID แรกผ่านไปนะครับนี่เรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทองที่ได้มาคือทองที่เขาแจก กิจกรรมครบ450ล้านดาวน์โหลดนะครับทุกคนใครยังไม่รับก็ไปรับได้ที่ช่องจดหมายนะครับ มาแพ็คนี้เราจะมาดูที่หน้ากาก้ากันก่อนนะครับทุกคน ขอให้มันมาเถอะริคาโดกาก้า อยากเห็นหน้าเจ้าซะเหลือเกินจงมา นี่สอง ID ผ่านไปครับ สลาตันเลยนะ ยาวๆครับทุกคน ผมอยากรู้จริงๆเลยที่เขาบอกว่า ID ใหม่ๆมันจะเปิดได้ง่ายเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เพราะว่า ID ของผมนี่ก็เติมไปค่อนข้างเยอะนะ ID หลักผมอะมันก็ออกยากนะ ผู้สาเปิดแบบทำเป็นไม่ตั้งใจอะทุกคน โอ้เนมาด้วย บอลดำรัวๆนะมาหน่อยมาหน่อย เราจะเปิดบาเยิร์นดีไหม ผมอยากเปิดกาก้าทุกคนมากาก้า มาชัวร์หลอกไปแล้วหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ ยังไม่มาเลย ทุกคนมาเรามาเปลี่ยนมาเล่นใน iPad กันบ้างทุกคนเผื่อดวงมันจะมานะใน iPad อ่ะเปิดเลย มา ค้างยังไงiPad จะกระตุกหน่อยนะทุกคน iPad ผมค่อนข้างเก่าแล้วนะ ก็ต้องขออภัยนะครับ ผมว่ามันต้องออกบ้างแหละทุกคนเอาจริงปะ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ต้องออกอ่ะจริงๆ ไม่ออกอ่ะผมไม่ท้อถอยด้วยอ่ะผมจะทำอย่างนี้จนกว่ามันจะออกอ่ะสร้างไปเรื่อยๆอ่ะ มาเถอะมาสีชมพู ค้างค้าง ขาวอีกแล้วขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ มาเรามาจัดแพ็คมิลานรัวๆทุกคน กาก้ามาหน่อยเฮ้อะสีชมพูอ่ะออกมาหน่อยเฮ้อะโคโนมิ รหัสใหม่นะเว้ย มา โอ้ย วันบิซาก้าผมว่าเราต้องยาวๆแล้วว่ะทุกคน โอ้โหทุกคนประมาณ10กว่า ID นะที่เราเปิดมาเนี่ยน่าจะใช่นะประมาณนะ ยังไม่มาเลยแม้แต่แบบเศษเสี้ยวสีชมพูแบบกระพริบก็ยังไม่มาเลยทุกคน เฮ้ยมันจะมาไหมเนี่ย ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ กดหลอกสักหน่อย รอบนี้แหละมาละริคาโดกาก้าแขนยาวมาเลยสีชมพู พาม หุ่นโลเมาตอนนี้ผมจะเมาแทนมันแล้วเนี่ย ผมรู้สึกท้อกว่าเติมเปิด ID หลักอีกนะทุกคน มายากจริงเลยอ่ะโอ้โหใครก็บอกว่า ID ใหม่มาง่ายทุกคน ดูผมเป็นตัวอย่างนะไม่มาเลยนะมาแล้วครั้งเนี้ย มา ขาวแล้ว ชมพูไปไหนวะ คนเราอ่ะมันท้อได้แต่มันห้ามถอยไว้ทุกคนเราต้องไปให้สุดครับ มามิลานมาสักหน่อยมา จัดมาลูกพี่โคโนมิ ค้าง ขาวอีกแล้วอิตาลีด้วยใครทีโอเฮอร์นันเดส นี่เราก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนกี่ ID เนี่ย15 14 15 ID แล้วมั้งเนี่ย เกือบ20แล้วมั้ง โอ้โหลุ้น มีค้างให้ลุ้นยังไงครับโอ้โหฟิลโจนไอเวน ทุกคนผมท้อถอยแล้วอ่ะอันนี้จะเป็น ID สุดท้ายแล้วนะถ้ามันไม่มานะทุกคน ผมพอละเหนื่อยมากนั่งสมัครใหม่มาเนี่ย มาไอคอนิก โอ้ย โอเคทุกคน ID ใหม่มันก็แล้วแต่ดวงจริงอะนะ ทุก ID มีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับID เก่า ID ใหม่ผมว่าอยู่ที่ดวงล้วนๆครับทุกคน โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling.